ซาบายดีเมื่อถูกทานก็ใกล้ที่จะสำเร็จแล้วสำหรับโครงการสร้างตั้งเมืองใหม่ซึ่งเป็นเมืองแห่งที่ซิบของนครดวงเวียงจันทร์ซึ่งเพิ่นนี่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาเบื้องต้นแล้วซึ่งลังที่ห้าหูกันนอวานาครดวงเวียงจันทร์นี่มีทั้งหมดเก่าตัวเมืองก็คือเมืองจันทบุรีเมืองสีโคตบองเมืองไสเสถาเมืองศีสัตนาเมืองนาไซทองเมืองไสธานี เมืองหาดทรายฟองเมืองสังทองเมืองปาเกื้อมเก่าตัวเมืองแต่ว่าในปัจจุบันนี้แมนเพอร์นี่จะสางตั้งเมืองที่ซิบขึ้นมาเนาะของนคะรน้องเวียงจันทร์เสรงเมืองตัวนี้แมนจะได้มีการจัดตั้งปฏิบัติหรือว่าสางตั้งขึ้นในอนาคตเนาะแต่ว่าในปัจจุบันนี้เพิ่นกะสางตั้งใกล้จะได้แล้วแหละเสรงเฮานีมาเบิ่งขอมูลเมืองใหม่แห่งนี้กันว่ามีเนื้อทีเท่า์ไรมีมีพนักงานอนีจากคน โดยเมืองใหม่มเมืองแห่งที่สิบของนะคนรดองเวียงจันนี้แมนมิซอว่าล้านสร้างมีเนื้อที่สามห้อยหกิฟจุดหาซิหา, 10, หากิโลตาแมตตั้งอยู่ที่เขตเทศบาลบ้านหน้าโงมเก่าหน้าโงมใหม่หน้าตาลมีไซแลนติดจอดกับเมืองหน้าไซทองเมืองไซทานีเมืองปากเงิม่มและเมืองทุลาคมแขวงเวียงจัน โดยมีจำนวนคนอยู่ที่ส5 2หมาสองอสีส่คนเป็นโซนเผาลาว3 2ห4 3สสคนโซนเผ่ามงสอง2 7 5 7หอหิเจ็ดคนและโซนเผากึมมูสี่อาสีส่คนอยู่ที่เมืองหม่แหงนี้มีทั้งหมด2าสีส่บ้านเส่งแยกจากเมืองไซทานีเส่งไล่ซื้อบ้านทั้ง2าสีส่บ้านมีหลังนี้บ้านหน้างมเก่าบ้านหน้างมใหม่ บ้านน้าคายบ้านน้าคันทุงบ้านพ้นแพงบ้านหัวขัวบ้านหัวหน้าบ้านหน้าตาลบ้านซ้ำบอนบ้านทงมังบ้านขุ้นสามบาทบ้านหาดเกียงบ้านหน้ากุงบ้านพ่นคอบ้านพ่นให้คำบ้านพ่นหฮงบ้านหาดพายินบ้านดวงบุตรดีบ้านหน้าแท้ บ้านทาดินแรงเนื้อบ้านทาดินแรงไตบ้านเวิ้นแทนบ้านทาจำปาและบ้านไห้อันนี้ก็คือเป็นลายซื้อทั้งเจ้าสี่บ้านเนาะอยู่ในเมืองที่ซิฟของนครด,ดวงเวียงจันทร์โดยในโอกาสดมเคลื่อนไว้ย่ำยามและเหตดเวียกอยู่ขันหากฐานอยู่เมืองไซทานี เมืองปากเงืมและเมืองนาทรายทองในวันที่สิบเดือนกุมภาปี2 0งพค้องทานอาจสะฟังทองสีพันดอนเจ้าค้องนครดวงเวียงจันไล่ลงกวาดกาขอบเขตพื้นที่ของเมืองใหม่ มาฮอตในปัจจุบันคณะหับพิจสอบคนขวารสางตั้งเมืองใหม่แห่งนี้ไล่สำเร็จการกำหนดทีตั้งสำนักงานต่างๆของหลาดเป็นต้นแมนจุดทีตั้งสำนักงานของว่าการปกครองเมืองจุดทีตั้งกองบรรณาการปกซปกซและไข่คุ้มขังของเมืองเพื่อเฮดไห้เวียกง,งานการกาเกียมห้แก่การสางตั้งเมืองใหม่ ไล่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและเงินไขทีคณะฮับพิศอบค้นขว้าสางตั้งเมืองใหม่บอท่านได้เป็นหัวหน่วยงบประมาณท่านนั่งลำดวนจันทาวงหัวหน้าคณะฮับพิศอบค้นขว้าสางตั้งเมืองใหม่แห่งนี้ไล่เสนอทานเจ้าข้องนครดวงเวียงจันและคะแนนการทีเกี่ยวของแล้ว ให้พิจารณาแบ่งงบประมาณมาจัดตั้งปฏิบัติโครงการต่างๆที่จำเป็นบ่อว่าจะเป็นการเว้นขึ้นทีดินให้แก่ประชาสนถาแก่เงาแมนจะมีควมหยุงยากพอมุ่นคาทีดินนับมือนับสูงขืนและการก่อสางห้อพักให้พนักงานและโครงการพัฒนาเขตจุดซุ้มหน้าโงมหาหน้าตาล อันนี้ก็เป็นข้อมูลของเมืองใหม่เมืองแห่งที่ซิบของนครดวงเวียงจันทร์ซอปปลเลาซึ่งในอนาคตถ้าหากว่าเพิ่นเหีหยังทุกอย่างแล้วแล้วเพิ่นหนาจะมีการประกาศแบบเป็นทางการเนาะหล้วก็มีการเอาเมืองรานสร้างแห่งนี้ขึ้นเป็นเมืองแห่งที่ซิบของนครดวงเวียงจันทร์แบบเป็นทางการแต่ว่าตอนนี้นครดวงเวียงจันทร์ก็ยังคงมีแต่เก่าเมืองคือเก่าเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ข่อยก็จะมาเพียงเท่านี้ดาขอขอบใจมืทุกทานที่วาเขามาเบิงแล้วเฮาหนีมาเจอกันไหมในคลิปนาะ